มึงยกเวทยกเวท
ยกเวทเฮีย
ยกขึ้นยกลงไง
เดี๋ยวกูเปิดไอ้ที่นี่ ไลฟ์เลยเอ้ย
ติดเธอไม่ไหว
อะไรของมันเข้ามาแล้วร้องเพลง
เอ้ยกูยกเวทไม่ลุกเลยว่ะ
ช่างมันเนี่ยมันปิดไมค์ปิดหูฟังมาแล้ว
ดำเอ้ย
เจมส์ พร้อมยัง
ติดเธอไม่ไหว
เจมส์กดตู้อิจิกาเลย เจมส์มา
ครับผม
ไป
ไปดีรออะไรอ่ะ
เลือกเพลงก่อน
อื ม
เลือกเพลงก่อน เอ้ยอะไรแบบนี้มันไม่เห็นนี่หว่า
ตูดตูดตูด
ต้องวิงใช่ไหมเจต้องภาควิงอิจิกะ
วิ่งดิวะ
อันนี้เหรอวะ
<laughs> คุณเชื่อในเทพเบียวหรือเปล่าคุณเชื่อในเทพเบียวหรือเปล่าโอ้
นี่แหละ อันนี้แหละไปเลยฮีโร่ ไปเลย
พลังแห่งฮีโร่เนี่ย
เอ้ย
สีม่วงไหม
ฮีโร่ไม่
อืมไม่ใช่ว่ะ
ไอ้รู้อาจจะต้องวาดปีกก่อน
อีกไงเร็วๆกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้
อี
อืมนี่ไง
ดังเว้ย
説明や解説が必要
โอ้ยโคโตริเปิดมา
なら私に任せてください。
ไปแล้วทำไม่ได้
<laughs>
โอ้ตีนะทำไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่ อืมไม่ไม่ วิเรายังมีช็อตอยู่ต้องช็อตแล้ว พี่เบียวของเราอ่ะ
เลยฮีโร่ อุ้ย
私が来ても
เรา
よかったんでしょう。
รับ damage หนักเลยเว้ย
邪魔だと思いましたら、
เจอกำแพงทุบแล้ว
いつでもおっしゃってください。
มันต้องจบแล้วเว้ย พี่เบียวเราพลังแห่งยิง beam อ่ะ ยิง beam อ่ะ
อะไรวะ
ยิงให้เข้าเป้าเลยพี่
เออ
เอาให้เข้าเป้าเออ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ไม่บางที
私がすぐに駆けつけますよ。
วิงมันอาจจะไม่ขังพอเว้ย
ต้องละลายก่อน
พี่เบียวไม่ขังพอแบบนี้
ไม่แต่ว่าอิจิกะนางมีปีกนะ
เรายังเชื่อในพลังบีมอยู่หรือเปล่า บีมสองกระบอกนั้นน่ะ
เข้าเป้าเลย เหมือนกูวาดมา วาดที่อะไรอยู่เนี่ย
นี่รู้ว่าไอ้นี่อีเวนต์รถไฟ
本の中の物語のように、
รถไฟแล้วมันต้องเปิดเพลง
เฮ้ย
私たちの物語が始まります。
มึงรู้ใช่ไหมมึงคิดเหมือนกูไม่มีหนึ่ง
เหี้ยว่ากูอาจจะคิดเหมือนมึงด้วย แต่ว่าเรา
อีเวนต์รถไฟมึงต้องเปิดอะไร
อาจจะต้องรออะไรกัน
ได้ ลูกโป่ง ลองว่าลูกโป่งดิ
ลูกโป่งเหรอ
ลูกโป่งอ่ะ เอออะไรนะใจเย็นสิ โป่งอ่ะลูกโป่งอ่ะลูกโป่งอ่ะ
โป่งอะไรสัตว์ เออ
เออลูกโป่งแบนนี่ เออ
ミレニアム学園、音瀬小玉。
อี
先生の声が聞こえたので、ここに
มันเยอะเกินไปแล้ว
เปลี่ยนเพลงนะ
来ました。
ต้องเปลี่ยนเพลงแล้วพี่วิงเราไม่ขังพ่อพอ
เพราะว่าเพลงนี้มันมีลิขสิทธิ์อ่ะกูไม่รู้ว่าของเปียโนมีลิขสิทธิ์ไหมถ้าจำไว้ลิขสิทธิ์มันมีแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพลงดี
ไม่ไงเปลี่ยนอย่างอื่นไง
ไปเลย
<laughs> ไปเลย รถไฟแห่งการรอ ไอโอนายเจอ เอ
เฮ้ยรถไฟไกลละ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
ขนาดนี้ไอ้สัตว์ รถไฟเลย รถไฟเลย
อูบาสุดา
本の中の物語の、本の中の物語の。じゃーん、ついに登場。
でも
怪我をされた方はいらっしゃいます。説明や解説が必
ต้องได้หรอไหม
อุ้ย
怪我をされた方はいらっしゃいます。本の中の物語の。
โยเอ
今から何をすればいい？
ไอ้เหี้ย
เอมี่ว่ะ
教えて、先生。
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูด้วยได้แล้ว
เหี้ย
อีบ้า
มึงเห็นนี่ไหม
อืม
ไปเลย
เชื่อในพลังแห่งปีกเดียว
ตึง ตึงตึง เชื่อในพลังปีกวะ
ตืดตืดตืดอ่ะ อือหือ ตืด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  ตืดตืดตืด
เออกูจะเขียน I will kill you กูจะฆ่าเธอ
ฉันจะฆ่าเธอ
試練が怖いと
ไม่ไงมันกลัวมึงไงมันจะฆ่าน้องอ่ะ
不満に泣きそうな時、
น้องกูนะไม่ได้ดิมัน
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
เขียนผิดเชื่อกู เร็วเกินไปว่ะ เออโดนด่าเลยเยอะ
อันนี้ไม่ออกมาวันที่อะไร
โอเค สี่ สองสี่
正義実現委員会、羽川蓮先生の指示をお待ちしております。
เส้นเลย
เราว่ามันสาหัสเกินไปละ
ออกมา
อืม ยังเชื่อในพลังแห่งปีกไหมล่ะ ปีกอลังการคู่นั้นน่ะ อืมไปเลย
จัดปี
怪我をされた方はいらっしゃいますか？説明や解説が必要。自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
ไอ้เหี้ย แม่งก็มีดอกด้วย
อยากได้ไอ้เหี้ย
リーディング中だった。怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
ได้ แม่สาวที่มีหูไปก่อนนะ
ถูกที่แต่ผิดเวลา ถูกที่ผิดเวลา
โอ้ ถึงมีโมชั่น
อืม
ไวสุดอะก็ทุกเพลงอะ โอ้ทุกเพลงอะบอกเลย ตาเธอ วัดหน้าแม่ง วัดหน้าฮีโร่แม่งเลย
อือ ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
หน้ามาแล้วให้โชคไหม
อาสนะมาแล้ว อาสนะนำมาแบบนี้ตัวต่อไปอาจจะใช่ก็ได้ อาจจะไปรู้
มาแล้ว ฮึบนั่นไง
นี่
อะไรดี
น่าเซลซีไป นี่
อืม
อืมอ่ะ
ミレニアム学
สุดท้ายโอ้โหย
小さいからってなめないで。
เฮ้ยเหี้ย
มันจะไม่ซ้ำรอยเลยเว้ย
ご主人様と一緒に。
มันจะไม่ซ้ำรอยอีกแล้ว ฉันเชื่อเว้ย
ごきげんよう。あ、
เชื่อ
給食部の風花です。
จงเชื่อ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
自警団任務の延長ですね。
อันต่อไปบอกว่าจะไม่ผิด
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
เฮ้ย เฮียซีรีส์ เย้
โอ้ได้แล้ว
あれ、
ในที่สุด
迎えに来てくれたっすか？
Rhythm Emotion นะทุกคนจำไว้ Rhythm Emotion ไอ้เหี้ย
言ってくれたらこっちから向かったのに。改めまして、トリニティ総合学園正義実現委員会のイチカっす。よろしくっす。
ต้อง Rhythm Emotion มาสรุปเอ๊ะ
อืม กลับมาแล้ว
จบสักที เฮ้ย
อืมปลาไป110อร่อยเลย
พอ <laughs> ขอบคุณสำหรับ Rhythm Emotion นะ โอ้ย110เลย
แล้วข้างๆอะแล้วข้างๆอะ แล้วข้างๆอะ
<laughs> ทีหลังเอา
อืม ทีหลังเลยอะได้
อีกตัวหนึ่งไงอีกตัวหนึ่งไม่เปิดอ่ะ
<laughs> ทีหลังไม่เอาตอนนี้ค่อยก่อน เอานี่
ตามมาเปิดไหม
ไม่เปิด
อืม เฮ้ มันหยุดไม่ได้แล้วเว้ยพลังเรนโอ
<laughs> เดนโอ
<laughs> ขบวนการรถไฟ
เชี่ย90กว่าเลยเหรอถ้าเต็ม โอเค70พอ
เดี๋ยวอัปเดตกัน
เอ้าไอ้นี่ไม่อัปเดตอะไรวะ ดูกูดิ ไม่เอาแค่70 พอ
อะไรวะ
こんだけもらっちゃったら
ไอ้เปตัวพ่อเอ้ยอะไรวะ
めちゃくちゃ頑張るしかないっすね。
อะไรวะ ผิดตรงไหนวะ อยากได้เฉยๆเอง
<laughs> ไม่ผิดหรอก ไม่ผิดหรอก
ตรงกรวน ลองไปใช้ก่อนดีกว่า มาพรีวิวนางหน่อย ตื้อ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  อ้าวแค่นี้เหรอ
ようこそ。
<laughs> คุณต้องการอะไรครับ
こっちは準備万端っすよ。
กูไม่มีมาชิโร่นางเอก
ว่า
แล้วก็อิโอริแล้วก็คาสมิ
ฮัลโหล
เอ
อะไร
อ มาอะไรตอนนี้
เฮ้ยทำไม
กาชาไปแล้วไอ้
อะ
ยี่ถ้าไม่ติดว่าอัดคลิปอยู่นะ <laughs> ถ้าไม่ติดว่าอัดคลิปอยู่นะ
ไอเฮ ใช่เหรอ
ถ้าไม่ติดว่าอัดคลิปอยู่นะ
เออตัดออกเองละกัน
สตีนก็ต้องเอ้ย
เอ้ย
โอ้
สวัสดีครับ
ต้องไปตื้อตื้อตื้ออีกอะไรวะ
สวัสดีครับ
ในเริ่มมาเราต้องการแต้มกิจกรรมมากกว่า
เออกูไม่มีเกมเล่น
อืม
ใครเข้ามากรุณาอย่าพูดหยาบด้วยนะครับ
อืม
กูกำลังจะหลับเลย
เออ
โอ้ยแย่ว่ะไม่อะไร
โอเคงั้นกูย้ายไปห้องข้างล่างนะไปละ
ดี ได้แหละ
せい。
เอาลากกูไปด้วย ย
ไม่เห็นว่ะใครบ้างนะเจมส์
อืม
ใครบ้างนะเมื่อกี้ที่ว่าใช้ได้อิจิกะ
วิจิกา
มิกะ
อ่า
อะไรอีก
อ่า
จำได้แค่นี้
オッケー。
โอเค อ๋อแล้วก็ทวงยุติธรรมสองตัวตึง นี่ไง แต่จะไม่ผิดเมื่อกี้มีใครบ้างนะ มาชิโร่ไหม แล้วใครเหรอ
อ่า
มาชิโร่ใครอีกวะลืมฮินาสึ ใช่แหละจะไม่ผิด
แล้วทำไมบัวคันเราไม่ได้วะ
เออใจเย็น เฮ้ยขอยกหน่อย
あれ、出番間違えたっすか？
อ่า
เอ้ยพอจะมันต้อง
もう。
ถ้าจะทวงยุติธรรมหมดต้องเปลี่ยนมิกะเป็น กัวรุจังเด อะไรวะจังวันเอามิกะไปเนี่ย ตัวตามเฮ้ย ตามเนื้อเรื่องดีกว่า
あれ、
นี่ไง
うん、あれ、出番間違えたっすか？
หลงอันนี้หลงมา
<laughs>
ลองใช้ skill น้องหน่อย
เนี่ยมัน
さあ、行くっすよ。
狙撃ポイント確保しました。参ります。
よっ。私はこっちだよ。
こっちだよ。
うまくいったんすかね。
รถไฟแห่งกาลเวลาล่ะ
さっさと終わらせるっす。
バイタル正常。
ไหนขอลองหน่อย
進んでください。
今取り込み中っす。
อืม
<laughs> ไอ้นี่มาพูดเลย
<laughs> ไอ้บอลเลต
クリア。
ไอ้นี่บอลเลต
ศูนย์หมดแล้วรอบ
<laughs>
ไม่รู้จะกดทำไมมากดว่าจะได้แล้ว
うまくいったんすかね。
โอเค
เออ
แล้วก็คือเป็น Animal Bullet เนี่ย
น่ากลัวว่ะ จะมาแล้ว